กี่ข้าหรือยัง มึงนี่นะ กี่ข้าหรือยัง
ยัง
เป็นเหี้ยของกูน่ะ
ไม่กูควรต้องถาม ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็พูดเลย
กี่ข้าหรือยัง ว้ากูสวย กูหล่อ กูเท่
เหี้ยอะไรเนี่ยอิม เป็นควยอะไรมึง โดนตัวไหนมาไอ้สัส
แล้วเป็นคุย
เป็นควยเลย
คุยอะไร
กูเพิ่งดูคลิปใหม่มาเมื่อกี้เองกูเพิ่งดูคลิปใหม่มาเมื่อกี้เอง
ไอ้สัตว์
ครบรอบเดือนหนึ่งก็ ทักไปแบบ อะไรนะสุขสันต์วันครบรอบอะไรเงี้ย
กี่ข้าหรือยาลูก
ควยกูเอาสาระไอ้สัตว์ วันครบรอบอะห้ามลืมเลย
มึงไม่ให้กูทำตัวเป็นเพี้ยนไอ้สัตว์ วันตอนที่ทำเนี่ย กูอัดคลิปอยู่ไอ้สัตว์
ใช่หรอ
เสือบนเลิกแฟนอีกไอ้เหี้ย
เย้ทำไมมึงเก่งจังวะ
เฮ้ย กี่ข้าหรือยาลูก
ยัง ไอ้เหี้ย เดี๋ยวพ่อเป็นโปรไปไหนเหี้ยอยู่ๆก็ลุก
โอ้ เพื่อไม่โดนไล่สัตว์ ดีนะเป็นกู
เชี่ยอะไรของมันเนี่ย คนตีนนะไอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พ่อเป็นยามไงไอ้เหี้ยวิ่งไปวิ่งมา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันคือตัวอะไรตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะ
แล้วตัวอะไรอะ
ตัวใหญ่ที่
ชื่อขอชื่อ
ถือกระบองอะ
โอนี้
เดินมารอบนี่กูเลย
ทำไมเสียงไม่ได้ยินวะ
อ่ะ กูจะปั่นให้เสร็จได้ไหมเนี่ยมันจูก็ตรงเดียวอะ เออไอ้เหี้ยกูจะโดนไอ้สัตว์
กูปั่นใกล้เสร็จแล้ว กูทำสัญญาณให้ดูเฉยว่ากูอยู่ตรงนี้ มันไปแขวนไหนวะ โอเบดเมนต์ โอ้มันมา
ตายแน่ตายแน่
โทษทีกูมีออร่ากูดูได้
มันอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฝ้าไหม
กูโดน
เออมึงจุกไปเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนก่อน กี่ข้าหรือยัง
โอ้ยเฮีย เอ็นติหมดช้าชิบหายเลยอิม โดนไล่แล้วต้องรีบรักษาไอ้สัตว์ไม่งั้นเลือดแม่งเยอะ โอ้สายเฝ้าด้วย อ๋อออร่าฆาตกรหาย เอ้ยเพื่อนโดนไล่อยู่เพื่อนโดนไล่อยู่
โอ้กี่ข้าหรือยังลูก
นั่นไงนั่นไง ยัง มันอยู่ดิ
แอบตู้
เพื่อนโดนวะ หายลืมแล้วรอยเลือด มันกลับไปตรงเพื่อน
มันเฝ้านี่หว่า
ประมาณนั้น
โอ้โหเพื่อนแม่งบังอ่ะ
ที่มันโคตรโง่
ไอเชี่ยเพื่อนมันกวนส้นตีนกูมากอ่ะ
<laughs>
มันอยู่ ไอเชี่ยมันจะพับไม้ใช่ไหม กูอยู่กับเพื่อนเลยอ่ะ มันไม่ให้กูออก โอ้โห ไอ ที่บ้าน
ตอนนึงมันยังอยู่ข้างบน เอ้ยมึงเพิ่งโดนอ่ะรอ skill มันหมดก่อนได้ปะ โอ้เพื่อนวิ่งมาช่วยอ่ะ เอาเฮียไม่รู้ โดนมาอีก
กูต้องคนที่โดนอะไรเหี้ย ไอ้เหี้ยกี่ครั้ง ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ ทำไมต้องเป็นกู
เขาบอกว่าตู้ในเป็นตู้ที่คนชอบแอบ มันกลับมามันกลับมามันกลับมา
แอบตู้ไปก่อนแอบตู้ไปก่อน
เดี๋ยวดูรอดูมันตีเพื่อนแป๊บ ไม่งั้นมันวิ่งมาทันมึง
เร็วเร็ว เร็วตายแล้ว มา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
แมวมันมา
สวยไปไปไป มาเจอเราเลือดมึงมาเจอเราเลือดมึง มันกำลังแปลงร่างมันกำลังแปลงร่างเออไม่แปลงเว้ย มาตามรอยเลือดมึงมาตามรอยเลือดมึง
นี่ทางตัน กี่ข้า ยัง ลู ทำไมกูต้องตาย
โอ้เพื่อนหนีโคตรเร็วเลย
กี่ข้า เลียลู